ธอต้องมานั่งอย่างเงี้ยจะรู้ แต่ถ้าเธอยืนอาจจะไม่ได้กลิ่น แต่ข้างล่าง
ว้าว กลิ่นมันขึ้นหู
ปี้ น้ำมันหอย ใจแล้ว หัวโค้งน่ะ ปี้ น้ำมันหอยลูก
พริกแกงก็จะมีข่า ตะไคร้ หอมเทียม หอมแดง หอมแดงมีไหม มีหอมแดงแล้วก็มีขมิ้นนะครับ เดี๋ยวจะมาทำเป็นนึ่งไก่ นึ่งไก่ อันนี้เขาหมักซอสไปแล้ว ผงชูรสอะไรซอส
อันนั้นเอาไว้ย่าง
ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย หมักไว้แล้ว
นึ่งไก่
นึ่งไก่
ข้างบ้าน
ข้างบ้านลูก กำลังไอ้นี่กันเลยทีเดียวเชียว ไม่รู้ใครเป็นเชฟนะ อันนี้เชฟรวม เชฟรวม เชฟรวม อ้าว ลง อันนี้เครื่องแกงเราก็จะ
คลุกเคล้าให้มันเข้า
คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
แล้วก็
กลิ่นมันก็หอมขึ้นมาแล้วนะครับ กลิ่นหอมขึ้นมาละ
มันหอมไหมคะ
มันหอมละ
หอมก็ใส่อีกแล้วชอบ
มันยังมีอีกนะ อีกตัวหนึ่งนะ
มันอีกสอง
อีกสองตัวเลยเหรอ
สั่งก็สอง
อ๋อ มาพอดีเลยนู่น ไก่มาอีกแล้ว
เขาบอกว่าให้นึ่งนี่ก่อนเลยนะ เดี๋ยวมันตัดกินเนี่ย
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเอา ใช่ ใช่ มาก่อนนึ่ง
อันนั้นมันเป็นไก่บ้านโดยตรงใช่ไหม
เหมือนเดียวกันนะ
เหมือนเดียวกันนะ แล้วนี่คืออะไร ใบกะเพรา ใบกะเพรา
จันขี้ไห้
จันขี้ไห้
ใส่เข้าไป
จันขี้ไห้มันคือแบบไหนวะ
จันขี้ไห้
เพิ่นใส่จันขี้ไห้เพิ่นว่า
ใส่น้อยๆ ให้มันหอม
ใบยี่หร่านะบอก จันขี้ไห้คือใบยี่หร่าไหม
พ่อล้างก่อน อ๋อ ใส่รอบแรกไป ไปล้างก่อน เดี๋ยวเอา
ใบยี่หร่า
รอบแรกอันนั้นให้ตาสินกก แล้วเอาใส่นี่ล้าง
มาอีกสองตัวครับ เอาเครื่องในบ่มีบ่
ตำไปล้างอยู่
อ๋อ
ได้แล้วอะ เครื่องในไก่
นะ
นึ่งหมด
เออ แล้วไว้อย่างไรเนี่ย
ไก่อิ่ม
แล้วเอาอย่างพองั้นมันมาหลอดมาแม่ ไม่ต้อง
ของน่ะ เอาอันถ้วยแม่
ถ้วยท้องล่ะ
ของเอาไปคือไข่โม่
เออ อันน่ะ
อันหมูนี่มักแล้วแหละ
มักแล้ว ว่าอันที่เปิ้นมาอันนะเท้าลูกวันมา
มักแล้ว เดี๋ยวต้อง กี้ก็ได้ มากันมาใส่ครับละ พอละ
เอาเนาะ
เอาแล้วเหรอ อันนี้คือหมูย่างบ่ อ๋อ เพิ่นมักมาจากวัดแล้วนี่
เออ น่าสิจะไปล่ามใหม่
อ๋อ
มักแล้วก็มักใหม่
อ๋อ
เนี่ยเนาะ นี่เนาะ
อันนี้หมูย่าง ดูเนื้อหมูย่างดิ
คือถ้าเอาหลามใส่ในกระบอกเนาะ เลยอะ บอกไม้ไผ่เนาะ
ใส่แล้ว
ใส่กระดอกไม้ไผ่แล้วเผาเนาะ ใส่กระบอกแล้วเผา
นึ่งตั้งแต่หมดแล้วกันเนาะ เอาแล้วกันน่ะ ตัดมันแล้ว
เอาเล็บมันออกแล้วเหรอ
เล็บมันน่ะ
เอ
สอนอยู่
<laughs>
หัวยังพายเนี่ย
ขนาดไหนอ่ะนาสินเนาะ
ใจขนาดนั้น
ขนาดหัวมันก็ยังพาประจาตีนออกยังได้ปุ๊บ
หัวพริกเข้าอ่ะ ถ้าสีตูดมันนะตัดไปเลยสี่ส่วน
โอ้โห
มาแย่งกัน
ไอ้ตูดน้อยๆนี่บ่
ตูดน้อยๆ
ตูดน้อยๆนี่ตัดเป็นสี่ส่วนนะเดี๋ยวมันจะแย่งกัน
ดูเนี่ย
อร่อยนะเนาะอร่อย
ก็ถ้า
ของอร่อยมันจะแย่งกันนะ
ก็เตยลูกกันเนี่ย
เดี๋ยวมันจะลูกกัน
อันนี้ก็ชอบกิน
นะเอาแล้ว
นะเรามีศัตรูเพิ่มแล้ว
ตัดสี่ส่วนไปเลยจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการแย่งกิน
ให้ใส่นี่แล้วเหรอ เดี๋ยวร้านนี้น่าเด็ด
ปรุงซีอิ๊วปรุงเหนียวเข้าไป
ซีอิ๊วใส่แล้ว ซอสใส่แล้วและเนี่ยไอ้สองอันเนี่ยใส่แล้ว แต่รส
มันตึงล้ำอ่ะเชฟตั้งหลายคน
ชูรสกับรสดี
ล้ำล้ำก็จี้นะเนาะ
มันต้องลอยเหลือพักแน่นอนกะ
เอา
ได้อย่างมาไหม
เอาน้ำมาให้ป้าแก้วนะเหรอ
น้ำใส่นี่
ล้างครกเนี่ย
อ๋อ
เจ้าเนี่ยกินจะล้ำอ่ะกินตามม่วงจะแค่กำเนี่ย
น้ำกับเราเป็นยี่สิบ
ไก่ก็
ก็รอนะสินมาตำมะม่วงให้กินนะบ่มาสักเดียว
เอาตามม่วงเจ้ามันบอกเพชร
เออมันถึงหมดถึงอ่ะ
ตัวเธอต้อง
กินก็ตามม่วงให้ตามที่ก็
อ๋อ
เลยก็เวลาใส่อะไรใจเตี้ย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 พอเราก็ละหัวเขาจะมาเลือกันแล้วก็
ใส่ผงนัวลงไป
เออเอาเนี่ยจบข่าวเอาอันนี้มัน
ซีอิ๊วน้ำมันหอย แล้วก็มี
ชูรสรสดี
ชูรสรสดีแล้วก็มีรากผักชีด้วยนะ
แค่นี้เลย
เออ
คุณจ้ากับอะไร
มีบักแคนด้วยนะรู้จักบักแคนไหม
จะมาดมกลิ่น
บักแคนเออแต่มันหอมมากอะ
เนี่ยเธอต้องมานั่งอย่างเงี้ยจะรู้แต่ถ้าเธอยืนอาจจะไม่ได้กลิ่นแต่ข้างล่าง
ว้าวกลิ่นมันขึ้นหูดังเลยครับท่านพี่น้อง
อันนี้อะไรอ่ะ
ใส่กันให้กัน
มาเลย พร้อมขึ้นเตาโอ้ยไฟลุก ใส่ไปเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยเป็นไงโจ้งลงไปกะ
จับพอดี
ควันขโมงโจงเจ๋งโอ้
ไปหัวที่รูดก้อนเดี๋ยวน้ำมันก็ตก
สุดยอดโอ้โหลงไปครับพี่น้องเต็มหม้อเลยดู
พอดีเลย
แล้วก็น้ำมันต้องเทลงไปใช่ไหมโอ้โห
ให้มันเข้ากัน
ให้มันเข้าเกินรุบปิดฝาเรียบร้อยอย่างเนี้ย
นี่เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งต้องมีเมนูนี้นะ
เออใช่ แล้วนี่ย่างหมูกำลังได้ที่ สีสันกำลังน่ากินเลย
กำลังเหลือง
กำลังเหลือง น่ากินสุด
น่ากินจังเลยนะ
โอ้โห ปิ้งหมูนี่มันสุดยอดจริงๆ อ่ะ คีบมา
จ้ะ
สุกแล้วอ่ะ
เออ สุกแล้ว คีบมาเลย สุกแล้วค่ะ อร่อย
ดู ดู ดูหน้าคนปิ้งก่อน ดู <laughs> คนย่างนี่พิถีพิถันนะ บอกให้ เมื่อก่อนก็เป็นสาวเมืองเหนือ เมืองลำพูนนี่แหละ
เออ แม่น สาวเมืองเหนือ อ๋อ กิ๋นข้าวเหนียวเจ้า
<laughs> สุดยอด มีดกับหมูมันสมดุลกันป่ะ
มีว่ะ มีดอะ มีไหนอะ
หมูย่างเสร็จแล้วนะครับ ดู โอ้
พร้อมเสิร์ฟแล้ว
พร้อมเสิร์ฟ หมูย่างเสร็จแล้ว ให้แขกผู้มีเกียรติชิมก่อน พร้อมกับ โอ้โห ไม่ใส่น้ำแข็ง ไม่ใส่
เดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อ มีน้ำแข็งหนึ่งก้อน อ๋อ น้ำแข็งหนึ่งก้อนด้วยนะ อ๋อ ใส่น้ำตัว เดี๋ยวมันติดขวดสีเขียวนี่ จอก เออ เอานี่ก่อน นี่ก่อน
เหล้าก่อนสิ
อ๋อ
เหล้าก่อนเนาะ
เอา กึบก่อนก่ะ เอา อึ๊บ น้ำจิ้มก็บ่จ้ำนี่ <laughs> ยอกเลยอ่ะ อี้ก่ะ อี้ก่ะ เด้อ อี้ก่ะ อย่างงี้ก่ะ เออ เออ สองนิ้วสามนิ้วเข้าไปอ่ะ เปิดฝาดู ลุ้น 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 โอ้ย ร้อน ร้อน โอ้ ดู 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 สุดยอด เต็มหม้อ กำลังสีสันกำลังเปลี่ยน ดู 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 สุดยอดไหม นึ่งไก่ หมูขึ้นมาอีก อีกชุดหนึ่งแล้วหมูอ่ะ
ใส่หมดเลยล่ะ
เออ สุกแล้วนะครับ ดูหน้าตากันก่อน ดู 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 เอามีด สุกแล้วนะ ดูข้างใน ดูข้างใน โอ้โห ไอน้ำ ไอน้ำขึ้น ฉุยฉาย ฉุยฉาย
ฮะ
ดูสุกแล้ว
คุณท่านอ่ะ
ดู ดู ดูไฟ นึ่งไก่สุกแล้ว
สุกแล้วค่ะ
เตรียมไปพิสูจน์รสชาติกัน
นี่
เอาน่องไว้ก่อนเลย
น่อง
น่องก่อนเลย อันดับแรก
อันนี้ปีก
ไอ้ปีก
ไม่เอานะเนี่ย
อันนี้ อันนั้นตีน กินตีนไหม
เออ
กินตีนกันไหม
ไม่มีน้ำจิ้มราดนะ ตับเนาะ
ตับ
นี่ ตีนเท้ามัน
อันนั้นนะ เอามาโชว์กล้องก่อน
อันนี้ไป
เดี๋ยวไปยกอันนั่นก็เดี๋ยว อันนี้นะ หม้อหุงเอาน้ำมัน ตักอันนั้นไปก่อน ตักไปเถอะ นี่ค่ะมัน ใส่จานแบนๆ นั่นน่ะ มันหยิบได้ จะจานเขียวนั่นใจกะ ไหนๆ
เป็นยังอ่ะ
ไม่เป็นหยัง
ดูน้ำข้างล่างดิ เป็นยังไง โอ้โห ดูน้ำข้างล่าง สุดยอด
อ่ะ ครบแล้ว ครับ
อันนี้ก็จะตักใส่ถ้วยไปอีก
ตักใส่ถ้วยไป
มีผักป้อม
อร่อย
น้ำนึ่งไก่นี่ดูสีสันนะ สุดยอด
ใบนั้น เดี๋ยวก่อน เอาไว้ไหนนี่
กำนี่ก่อน
เอาอะไรกำมันก่อน พอละ ตั้งใหม่
ไป เดี๋ยวเราไปดูว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้คือน้ำนึ่งไก่
โอ้ น้ำซุป น้ำซุป
น้ำซุป แล้วก็นี่น้ำจิ้ม
แม่ไม่กินละ
ไม่มีน้ำจิ้ม อย่างงี้ไม่มีน้ำจิ้ม
แล้วก็นี่ ดูรสชาติหน่อย คุณตำปลาเล็ก
เอาละละ
เอานะ
เอา
หนึ่ง
ดูสิเป็นยังไง เป็นยังไงครับท่านผู้ชม โอ้
หอมเครื่องเทศ
เป็น สุดยอด อร่อยใช่ไหม
เยี่ยม เยี่ยม
โอ้ ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วใช่ไหม
ต้องกินกับน้ำซุปนู่น
อ๋อ มันต้องจิ้มกับน้ำซุป
อร่อย น้ำซุปก็
ไหนลองดิ
นั่นแหละกินนะ มา
น้ำซุปปาก น้ำซุปปาก น้ำซุปปาก
วิธีดีก็แปลก
ขออนุญาตน้ำซุป
ยังไง
ไป มาหากินได้ที่ลำพูนทันทีเดียวแล้วนะ จบข่าว
ที่อื่นยาก เพราะเราทำกันไม่เป็น
ใช่
เราต้องหากินที่ไกลหน่อย
ลำพูนที่เดียว บอกเลย
ดู